เป็นยามเช้า ที่ชะอำนะวันนี้พามาเที่ยวชะอำ ยี่สิบแปดองศา อากาศดีนะ ยัง ไม่ได้ลงมากินข้าวหรอก จะไปดูชายหาดก่อน ถ่ายชายหาดให้ดูก่อน ลืมชื่อโรงแรมแล้ว <laughs> โรงแรมชื่ออะไรวะ เบวินโดนะ สองพันกว่าบาท วิวดีมากเลยดูดิ วิวดีมากเลย ชายหาดกันดีกว่า รถโล่งๆ เดินหัวทิ่มนี่ ได้คอนเทนต์เลยเนี่ย อุ้ยท้องท้องฟ้าสวยมากเลยอะ อุ้ย สวยมากเลยอ่ะ ถ่ายให้เพื่อนๆดูกัน คนลงเล่นน้ำก็เยอะแล้วเนี่ย เดี๋ยวลงไปหน่อยนะ น้ำมันขึ้นมานะเนี่ย สวยมากเลยดูดิ เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปนั่นต่อไป หัวหิน ประจวบ อ่าวมะนาว สามร้อยยอดใช่ไหม ลงไปข้างล่าง ลงไป ทางนู้นต่อนะ อ่ะเดี๋ยวอัพโหลดให้ดูกันก่อนนะ อุ้ยฟังเสียงคลื่นป่ะ โห แจ่มมา โอ้โห